ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่บทสนทนาในห้องลับ ค่ำคืนนี้เฮียนาอยากจะหยิบยกเรื่องของอาหารที่มีมลทินมาพูดคุยกัน มีหลายอย่างที่ดูเหมือนกินได้ แต่พระเจ้าบอกว่า อย่ากินบางสิ่งที่เคี้ยวเอื้อง แต่ไม่มีความมั่นคงในการยืน บางอย่างมีกีบ แต่ไม่ย่อยความจริงอย่างถี่ถ้วน อาหารที่พระเจ้าห้าม ไม่ใช่เพราะเรื่องของสุขภาพเท่านั้นแต่เพราะพระองค์กำลังสอนเรื่องการแยกแยะและจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ สัตว์บางชนิดดูไร้พิษภัย แต่พระองค์ตรัสว่าเป็นสิ่งมีมลทิน นั่นหมายความว่าไม่ใช่ทุกอย่างที่ดูดีจะดีต่อจิตวิญญาณ พระเจ้าทรงสอนคนของพระองค์ให้รู้จักแยกออกจากสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ ไม่ใช่แค่เรื่องของอาหาร แต่คือวิถีชีวิตทั้งหมด สิ่งที่คุณยอมให้อะไรเข้าไปในตัวจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของคุณเสมอ ในยุคนี้อาหารฝ่ายกายอาจดูสะอาด แต่หลายครั้งอาหารฝ่ายวิญญาณกลับปนเปื้อน คุณกำลังกินอะไร คุณยอมให้สิ่งไหนผ่านประตูใจเข้ามาโดยไม่รู้ตัว ความคิดบางอย่างก็มีกลิ่นหอมเหมือนอบเชย แต่แอบซ่อนยาพิษไว้ข้างใน พระเจ้าตรัสว่าเจ้าจะต้องบริสุทธิ์เพราะเราบริสุทธิ์ นี่คือหัวใจของบทบัญญัติทั้งสิ้น ไม่ใช่เพื่อผูกมัด แต่เพื่อชำระ ไม่ใช่เพื่อควบคุม แต่เพื่อนำกลับมาใกล้พระองค์ และบางทีสิ่งที่คุณต้องเลิกกินในวันนี้ อาจไม่ใช่เนื้อบางชนิดหรือปลาบางประเภท แต่คือความขมขื่นเดิมๆที่คุณเคี้ยวซ้ำมานาน คำพูดร้ายๆที่คุณคอยบดย่อยซ้ำๆมาหลายปี หรือความคิดที่คุณปล่อยให้มันเติบโตในใจ แม้รู้ว่ามันไม่บริสุทธิ์ วันนี้พระองค์กำลังเรียกคุณให้วางสิ่งที่ทำให้อิ่มเพียงชั่วคราวลง แล้วเลือกสิ่งที่เลี้ยงจิตวิญญาณของคุณให้มีชีวิตแท้จริง และเมื่อลมหายใจของพระองค์หลั่งลงมาดั่งฝนแรก คุณจะได้สัมผัสว่าการดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์ไม่ใช่ภาระ แต่คืออิสรภาพที่แท้จริง